วิชาภูมิสารสนเทศสำหรับสิ่งแวดล้อม สัปดาห์ที่ แปด ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ บทเรียนที่ หนึ่ง การนำเข้าแฟ้มข้อมูลและแหล่งข้อมูล ทรัพยากรป่าไม้ จำแนกเขตการใช้ประโยชน์ทรัพยากรที่ดินป่าไม้ออกเป็น สาม เขต คือ เขตพื้นที่ป่าเพื่อการอนุรักษ์ เขตพื้นที่ป่าเพื่อเศรษฐกิจ และเขตพื้นที่ป่าที่เหมาะสมต่อการเกษตร